พี่ยิ้มให้หนูก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใครมันหัว
ขออนุญาตนิดนึงนะครับเดี๋ยวไป
ชวนใครทะเลาะวะเนี่ย
พี่พอดีบ้านมันอยู่หนองปือ
เออโดนจับตำรวจจับโดนนมเลย
โอ้ยคุณ
คือมันต้องไปเอาที่หนองปือนะที่บ้านอยู่หนองปือเพราะผมนอก
พูดให้มันดีๆกว่านี้หน่อย เขาไม่มามามาอนาจารคุณอะไรตรงนี้หรอกครับ
แล้วพี่โดนหน้าอกหนูจริงไหมคะ
ผมไม่รู้
ตอนอ่ะไม่รู้ที่อย่างนี้ไม่รู้
เออคุณจะมาโวยวายว่าตำรวจจับนมคุณได้ยังไง
อ้าวก็มันโดนเลยอะถึงจะเป็นฟ้องน้ำก็เหอะมันก็หน้าอกเหมือนกัน
โอ นี่พยานเยอะแยะเลยเนี่ยเขานั่งกินข้าวเห็นอยู่ใกล้ๆเนี่ย
นี่เขาไม่มาเป็นพยานให้พี่หรอกว่าเขาก็ไม่อยากยุ่งกับตำรวจเหมือนกัน
ไม่มีหลักฐานคุณมาโวยวายผมไม่ได้หรอก
เอาไม่มีหลักฐานหรอกใช่มันจะมีหลักฐานได้ไงล่ะเล่นมายืนอยู่ตรงเนี้ยแล้วจับอยู่เงี้ยโดนหน้าอกอ่ะ
เออนี่เขาเห็นแท้ๆเลยเขายังไม่พูดอะไรเลย
ทำไมถึงฟองน้ำแต่มันก็เป็นนมปะถึงไม่สวยแต่ก็เป็นผู้หญิงปะ
โอ้
โหดูดู
สวยกว่านี้ยังไม่อยากเข้าใกล้มันเลย
โอ้ หล่อวันนี้ก็ไม่เคยได้แอมหนูเหมือนกันแหละเพราะหนูไม่เอาผู้ชาย
เออใจเย็นๆใจเย็นๆ เอารถไว้
ไม่เอาหนูจะไปโรงเรียนโลกเอาเอาเอาไปสั่งมา
ไม่มีไม่มีไม่มีสิทธิ์ได้ไปหรอก
ไม่มีไม่มีหนูจะไปโรงเรียนโลกโลกหนูไม่ได้เรียนแล้วพี่มาอะไรอ่ะอย่ามาพูดมากมา
ยึดรถไปส่งหลักฐานเลย เดี๋ยวจะฟ้องศาลด้วยใบขับขี่ไม่มี
ไปฟ้องเลย
จะจับไปนี่แหละไป
ไม่จับไม่ไปหนูจะไปโรงเรียนโลกก่อนพี่ก็ไปโรงเรียนโลกกับหนูดิ
ไปทำไมเพื่อลูกผม
อ๋ออ่ะไม่ใช่ลูกพี่ก็นี่มันลูกหนูไงหนูเสียเวลา
เกี่ยวอะไรอ่ะ เออ
พี่อะอะไรของพี่วะเนี่ย
คุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
พี่อะเป็นอะไรหนูรีบไง
รีบก็รีบไปสิ
พูดดีๆก็ได้ตำรวจอ่ะพูดจาดีๆไม่เป็นเลยยิ้มอ่ะ
ใคร ใครก็พูดไม่ดี
น้องครับจอดครับหนูก็พี่จอดเลยพี่จับเลยหนูไม่มีอะไรเลยตรวจไหม โธ่ โดนนมเนี่ยเป็นเรื่อง
นมใครกันแน่
น่ะทำไมนมพี่ก็พอๆกับนมหนูอ่ะ
ตัวเองก็แอนอย่างเงี้ยแอนอย่างเงี้ยแอนมาทำไมอ่ะ
แม่แอนอะไรแอนให้พี่ทำไมล่ะพี่อย่ามาจอหนูเองอ่ะ
อ่ารถติด นะครับอ่าเดี๋ยวไปชำระค่าปรับแล้วมารับรถนะครับรถไปจอดอยู่ปากซอยนะครับ
รำคาญ
ใช่
รถ
พี่
ครับเหมือนจับมัน
ติดไฟแนนซ์นะครับ
ไม่ได้หรอกหนูต้องไปชำระค่าปรับเลย
ใส่ใส่กุญแจมือโรงพักเลย
นะครับ
ให้หนูให้กุญแจหนูเถอะเพราะไม่งั้นหนูก็ไปไม่ได้
ไปโรงเรียนลูกพี่ไปคุยเรื่องลูก
วันอันแรกนะครับขออนุญาตนิดนึงนะครับไม่มีใบขับขี่แสดงนะครับไม่สามารถขับขี่รถได้
เท่าไหร่
สองเดี๋ยวฟังนะครับรถติดไฟแนนซ์อยู่นะครับ
ไม่
รถไม่เสียภาษีนะครับไม่สามารถวิ่งบนถนนหลวงได้นะครับขออนุญาตนะ
ไม่ใช่พี่หนูไม่ขับแล้วเราจะเอารถอะไรไปไปไปสอนอล่ะพี่
เดี๋ยว ขออนุญาต
พี่ไม่ไป
ไม่ได้แล้วจะเอารถอะไรไปพี่ถามหน่อยดิพี่ไม่ให้เอื้อเฟื้อประชาชนเลยอ่ะหนูไปสอนอได้ไปถึงหนูก็มาเอาบัตรประชาชนกับพี่ได้ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ครับมาตราสี่สองมีใบอนุญาตขี่ขับขี่รถไม่ได้นะครับ
ไม่ใช่โดนจับที่ตรงนู้นน่ะตรงใหญ่ๆเขาก็ให้รถหนูไปจ่ายทั้งนั้นน่ะ
นะครับพี่นะ
ไม่ใช่พี่ไม่เข้าใจหนูเลยอ่ะ
พี่เดี๋ยวเดี๋ยวครับฟังฟังนะครับพี่ไม่ฟังผมเลยนะครับผมพูดไม่ดีกับพี่ไหม
ไม่ฟัง
ผมพูดไม่ดีกับพี่ไหมครับ
พี่อ่ะพูดดี
อ่าเดี๋ยวผมฟังนะครับเดี๋ยวอธิบายฟังนิดนึงนะครับมาตราสิบสองนะครับมันมีใบอนุญาตขับขี่
ไม่มาตาแล้วพี่พี่เอาใบมาพี่ให้ใบหนูหนูไปจ่ายจบแล้วหนูมาเอาบัตรประชาชนกับพี่
อ่า อ่าเดี๋ยวโอเคนะครับไม่ไม่เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงขออนุญาตนิดนึงนะครับขออนุญาตนิดนึง
ไม่ไม่
นี่ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ขอ
ไม่
ขออนุญาต
ไปเรื่อง
ได้
นิดนึงนะฮะขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ลูกเดี๋ยวไปเสียค่าปรับให้
หนูจะไปเสียค่าปรับหนูต้องไปเรื่องลูกจริงๆ
ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจับไปส่งร้อยเวรนะไปไปมีใบขับขี่มีพวก
ขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ไม่ได้พี่
เอา
เนี่ยดูดิอะไรวะทุกที่เขาจับนะเว้ยเขาก็จะให้รถเราเราไปจ่ายเนี่ยเราไปจ่ายได้เราอะแต่ทีนี้คือไม่ให้อ่ะแล้วจะทำไง
เนี่ยมันดื้ออย่างเงี้ยจับไปไปส่งร้อยเวรเลยดีกว่า ง่ายดี
โอ้พี่พูดดีแต่มันไม่เคยเป็นแบบนี้ไง ไปดิแจ้งเลย อะไรวะเงียบก็เงียบ มึงก็ต้องเข้าใจกูด้วยดิกูไปจ่ายได้เนี่ย
เวลาคุณพูดกูไม่ได้ได้นะตำรวจพูดพูดไปดีนิดเดียวก็หาว่าพูดไม่เพราะ
ใครๆเขาก็ให้ไปจ่ายทั้งนั้น อ๋อพูดไม่พอดูดูแล้วกันขอวิ่งวอนแทบกราบตีนอยู่แล้ว ดูเลยกูขอวิ่งวอนแทบกราบตีนกูต้องไปโรงเรียนลูกกู กูจ่ายได้ ทำไมอ่ะพี่หนูไปจ่ายได้ซอยเก้าพี่ไม่ให้หนูไปทำไมหนูต้องไปร้านอีกลูกหนูก็สองคนแล้ว
โวยวายทำไมเนี่ยทำไมโวยวายทำไม โวยวายได้เนี่ย
เออโวยวายดิจะไม่ให้โวยวายเหรอกูโดนจับกี่ครั้งกูก็ขับคันเนี้ยไปจ่าย ไปจ่ายทุกครั้ง
โวยทำไมโวย
ไปจ่ายตลอดไม่เคยไม่จ่าย
เลย เดี๋ยวดัดสันดานในคนโวยวายเนี่ย
เออดัดเลยทำไมดัดที่มาเลยแจ้งเลยพี่ติดคุกกี่ปีวะ
ไงอย่างนี้แหละ
ติดคุกกี่ปี
นิสัยอย่างนี้ นิสัยอย่างนี้แหละ
พี่อ่ะไม่เข้าใจหนู พี่กลัวไม่จ่ายเหรอ
ขออนุญาตนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนิดนึงนะครับรถรถจอดอยู่ตรงนี้นะครับที่
หนูต้องไปโรงเรียนลูกอีก
พี่ผมรู้แล้วแต่คือผมแค่จะขอเพราะผมมีรถคันเดียว
เดี๋ยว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 ฟังฟังนิดนึงนะครับฟัง ฟังนิดนึงนะฟังนิดนึงนะรถอ่ะตัวเนี้ยมันติดไฟแนนซ์อยู่ตั้งแต่ปีสองพันสิบแปดนะครับคือตัดปัญหาคือจับพอชำระค่าปรับเสร็จปุ๊บน้องเอารถออก
ดูนะคะหนูแทบจะกราบตีนอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้ผม
คือ
คุณตำรวจไม่ยอมนะคะ
นะครับ
หนูมีใบสั่งแต่ยึดรถหนู
ไม่มี
หนูมีเงินจ่ายค่าปรับแต่หนูไม่มีเงินจ่ายหรอกค่ะค่ารถโดยสารน่ะเพราะต้องไปโรงเรียนลูกอีกค่ะหนูทำมาหากินรอบเช้า
ประสานต่อต่อได้
นะคะไม่เคยเห็นใจค่ะ
คอมพิวเตอร์
ตั้งทุกวันด่านเนี่ยตั้งทุกวันเลยค่ะดู
คือสมมติพอผมไปจ่ายปรับประมาณ
ปรับจนจะถลอกหมอยมาจ่ายแทนแล้วค่ะ
ปรับแต่ว่าไม่ใช่หน้าที่โรงพักนะครับเปรียบเทียบปรับเป็นเทียบปรับนะครับอ่าพอเปรียบเทียบปรับเสร็จแล้วก็มารับรถไปส่วนในการต่อไฟแนนซ์เนี่ยเป็นเรื่องของเราเราต้องไปต่อภาษีไฟแนนซ์นะครับ
พี่คะ อย่างเดียวเลยค่ะ
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
พี่เอากระเป๋าหนูไว้เลยแล้วเดี๋ยวหนูเอาตังค์ไปจ่ายเลยค่ะจะให้รู้เลยว่าหนูจ่ายทุกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวฟัง เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฟังนะผมอธิบายให้น้องฟังว่าแต่ละอย่างแต่ละอย่างเป็นยังไง
แอนเงียบก่อน โอเคผมเข้าใจ
ผมพูดไม่ดีกับพี่ตรงไหนครับ
พี่พูดดีหนูไม่ได้พูดไม่ดีกับพี่เลยพี่อย่ามาเอาตรงนี้ว่าหนูพี่พูดไม่ดีกับหนู
เออเดี๋ยวก็ฟังผมสิครับ ไม่ใช่ไม่ใช่
หนูบอกนี่คนนี้พูดจากับหนูดีมาก
โรงเรียนลูกอะเป็นคนที่เขาต้องให้ให้ลูกไปคุย
คือ ฟังผมนะ
พี่ลูกหนูจะไม่มีโรงเรียนเข้าเดี๋ยวหนูไปจ่าย
แต่รถเขาจะมีคันเดียว แล้วโรงเรียนก็จะไม่มี
แล้วพี่ก็มาเอาบัตรประชาชนของหนูไว้ก็ได้
คือตอนนี้ขอเอารถไปจ่ายก่อนเพราะถ้าให้นั่งรถไปตอนนี้ มันนั่งไปไม่ทัน
ทันครับเดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวผมจะจ้างไปเสียนะครับนะครับ
พี่ไปส่ง พี่จ่ายตังค์ให้หนูไหมค่ารถโดยสารอะ หนูไม่มีตังค์หรอกพี่หนูยังไม่ได้รับตังค์ลูกค้ามาเลยเนี่ยร้านหนูอยู่ในสตาร์ซักรีดหนูพูดเลย
ค่ารถมันก็แพงนะ
อ่า อันเนี้ย ผมแจ้งข้อกล่าวหาพี่และอธิบายพี่ฟังนะครับแต่ละข้อแต่ละข้อแต่ละข้อนะครับ
ใช่เพราะเดี๋ยวผมก็ไปเสียเพราะผมก็ไปเสียทุกรอบแต่คือ
ครับผม
ไม่ยอมค่ะยังไงก็จะยึดรถ
ตอนนี้ผมแค่ขอวอนแค่ว่าขอเอารถไปก่อนแล้วผมก็ไปเสียวันนี้แหละ
คือไม่มีตังค์แล้วค่ะจริงๆบอกเลย
เพราะ เขาก็บอกพอสองรอบเนี้ยเขาบอกโอเคเขาก็ให้แล้วผมก็ไปจ่ายจ่ายเสร็จผมก็
ตังค์ไม่มีแล้วค่ะ อ้อนวอนแทบกราบเท้าเลยค่ะ
โอเค
อธิบายพี่ฟังสองข้อแล้วนะครับข้อแรกก็คือ
พัทยาค่ะอยู่พัทยา
มีใบอนุญาต
อันนี้ผมเข้าใจผมรู้แล้วมันทำไม่ได้แต่คือ
มาขับรถไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้ตอนนี้เขา คือเขาเขายกเลิกการยึด
ผมขอรถไปก่อนแป๊บนึงเพราะตอนนี้ต้องไปโรงเรียนลูก
จริงนะพี่ หนูบอกตรงนะหนูโดนจับแยกใหญ่หนูก็ขอเขาแล้วหนูก็ไปจ่ายอย่างนี้จริงๆไม่มีเลยเคยไม่จ่าย
เขาเขาจะไปคุยกับผอ จริงแล้วก็เอามายื่นให้เขาดู
หนูจะหนูทำแบบนี้หนูไม่ได้เป็นพวกที่แบบเอาใบมาแล้วก็ไปฉีกทิ้งพี่บัตรประชาชนมีความหมายกับพวกหนูมากเพราะหนู
ไม่เคย
เข้าใจเข้าใจครับเดี๋ยวนะครับเข้าใจครับแต่ทีนี้ปุ๊บเนี่ยถามว่า
ต้องทำธุรกิจ เนี่ยไม่ใช่พี่ฟังหนูแป๊บนึงขอแป๊บนึงพี่ให้มาหนูจะขับไปจ่ายและหนูจะรีบไปโรงเรียนหนูทุกอย่างคือจบ
ผม อ่าเอานี้นะครับ
เพราะทุกครั้งที่หนูโดนปรับหนูก็เป็นอย่างนี้หนูก็ขอเขาหนูมีรถคันเดียวแล้วลูกล่ะต้องอยู่ร้านสองคน
เดี๋ยวนะครับ ครับผมผมพูดผมพูดอีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อหนึ่งที่ผมเก็บกุญแจนี่คืออ่าไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะครับอ่าสองก็คือรถขาดต่อภาษีในปี สองพันสิบแปด นะครับไม่สามารถวิ่งบนถนนได้นะครับผิดกฎหมายไอ้ตรงเนี้ยผมอธิบายให้ฟังแล้วนะครับการตัดปัญหาคือ
ต่อให้พี่ไปให้หนูจ่ายมันก็ต้องผิดอยู่ดีเพราะนั่นก็ต้องทำถูกต้องตามกฎหมายถึงจะได้ขับได้แต่ทีนี้รถเปล่าไปจ่ายปุ๊บได้รถออกมันก็ยังขับถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้อยู่ดี
เอางี้ รถ รถคันนี้ติดไฟแนนซ์อยู่ครับถ้าภายในสองอ่าสองชั่วโมงถ้าไม่เสียค่าปรับเดี๋ยวผมติดต่อไฟแนนซ์มารับรถนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่พี่แล้วพี่เราจะมายึดรถอย่างนี้ได้ยังไงแล้วหนูจะขับรถไปไหนอะ วุ่นวายมากเลย เหี้ยซอยเก้าป่ะกูก็ไม่รู้นะช่วยแชร์ให้กูหน่อยตอนนี้กูเดือดร้อนมาก ติดคุกเหรอ เดี๋ยวกูไปก่อนเดี๋ยวรู้เรื่องกับกูเลย แม่เย็ด มึงไม่